ควรตัดตัดออกใหม่ไหมบันทึกใหม่
โอเคได้เลยจ้ะ จ้ะจ้ะ เอาเลยเริ่มเลยจ้ะ
โอเคเนาะ อ่าโอเค เอาใหม่นะ เมื่อกี้ก็ผิดที่อาจารย์อ่ะ
จ้ะ
<laughs> อ่า อันไหนเนาะฟังก์ชันอ่าโอเค นี่นะคะอ่ะท่านปิดไมค์หน่อยท่านกำลังปิดไมค์หน่อย
อ่ะปิดแล้วจ้ะ
นี่นะคะ เรามาเริ่มกันที่ฟังก์ชัน แบบต่างๆเนาะแบบแรกแบบแรกนะคะ คือฟังก์ชันจาก A ไป B เอาฟังก์ชันจาก A ไป B เนี่ย มันก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ นะเราใช้สัญลักษณ์แบบนี้ คือสัญลักษณ์ นี่ตัวนี้ F คือมันมันแปลมาจากฟังก์ชันอะเนาะ F อะเพราะว่า ฟังก์ชันภาษาอังกฤษมันเขียนยังไง F U N C T I O N เนาะฟังก์ชัน มันย่อมาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็จาก A ไป B ฟังก์ชันจาก A ไป
ฟังก์ชัน
B นะคะ ทีนี้นิสิตมาดูค่ะ A คือตรงนี้ อ่าเดี๋ยวอาจารย์ใช้ สีดำดีกว่า A คือตรงนี้ นะ B คือตรงนี้ A มีอะไรบ้างคะ
A มีหนึ่งสองสาม
แล้ว B มีอะไรบ้างคะ
B มีหกกับเจ็ด
โอเค นิสิตลองค่อยๆไปนะ เรามาจับคู่คู่อันดับตามที่เขา ชี้ไป เห็นไหม คู่อันดับแรกนะคะ หนึ่งไปอะไร
หนึ่งไปหก
หนึ่งไปหก คู่อันดับถัดมาล่ะคะ สองไปอะไร
หนึ่งไปเอ้ยสองไปหก
สองไปหก ต่อมาค่ะ
สามไปเจ็ด
สามไปเจ็ด สามไปเจ็ด หมดหรือยังคะ
อ่ะหมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วนะคะ อ่าปิดปีกกาไป นี่ค่ะ มันเป็นฟังก์ชันไหม มันเป็นไหม
เป็น
เป็นเพราะอะไร
เป็น เพราะว่าโด เลขโดเมนจับคู่กับ range ไม่ซ้ำกัน
อ่า โอเคค่ะ โดเมนไม่ซ้ำนะคะ ทีนี้ มันเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะ อ่าเขียนง่ายๆเลยนะ อาจารย์ใช้สัญลักษณ์เลยนะ เป็นฟังก์ชัน จาก A ไป B
ไป B
อ่า เพราะ
เพราะ A
เพราะโดเมนของฟังก์ชันนี้
โดเมน
เท่ากับ A เห็นไหม
ครับ
เท่ากับเลย มันเท่ากับ A เห็นป่ะ โดเมนคืออะไรนี่
โดเมนคือหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สอง สาม เห็นไหม เนี่ยมันคือทั้งหมดเลย และ range ของฟังก์ชันนี้ มันอยู่ใน subset ของ
B
B เห็นไหมว่า range มันซ้ำอ่ะ range มันซ้ำนะคะ เราใช้เราใช้ range ซ้ำอ่ะ อันนี้เลขหกนะ เลขหกอาจารย์ทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ เลขหกนะคะ เลขหก
นั่งมองตั้งนานนึกว่าเลขสอง
นะเลขหกขอโทษทีมันเขียนแบบใช้ใช้เมาส์อะนะ เห็นไหมคะว่าเราใช้บริการหกต้องสองครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะเขียนว่า range น่ะ เท่ากับ B ไม่ได้ เพราะมัน B มันมีแค่หกกับเจ็ด อันนี้มันคือหกหกเจ็ด
คือ
เออ
มันเป็นเลนซ้ำ
ใช่ ก็คือมันเนี่ย มันจะต้องเป็น subset ของ B ตรงนี้จดเสร็จแล้วบอกนะคะ
R ฟังก์ชันอยู่ใน subset B
เป็น subset เรียกได้ว่า range เนี่ย ตัวเนี้ยคือ range เนี่ยเนี่ย range เป็น subset ของ